ติดตาม สามหกห้า Breaking News ในช่วงเวลา สิบสี่ นาฬิกานะคะ เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามการทำลายทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษตรวจยึดรถตู้หมายเลขทะเบียนนนหนูขอไข่ หนึ่งสามหกเจ็ด มหาสารคาม หลังกลุ่มคนร้ายลักลอบลำเลียงไม้พยุงส่งขายให้นายทุน ได้นำรถคันดังกล่าวมาขนลำเลียงไม้พยุงที่บ้านหนองอุดม ตำบลรุง อำเภอกันทรลักษณ์ แต่กลุ่มคนร้ายได้ไหวตัวทันหลบหนีไปได้จากการตรวจสอบภายในรถพบไม้พยุงขนาดความกว้าง สี่สิบถึงแปดสิบ เซนติเมตร ยาว หกสิบ เซนติเมตร จำนวนกว่า ห้าร้อย ท่อน หากนายทุนส่งขายไปยังต่างประเทศจะมีมูลค่ากว่า เก้า ล้านบาท โดยจากการตรวจยึดครั้งนี้กลุ่มลักลอบขนไม้พยุงได้ใช้วิธีการเปลี่ยนยานพาหนะแบบใหม่เพื่อตบตาเจ้าหน้าที่ ซึ่งจากเดิมใช้รถกระบะและรถเก๋ง เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้รวบรวมของกลางทั้งหมดนำส่งพนักงานสอบสวนตำรวจภูธรโดนอาวเพื่อดำเนินคดีต่อไป
สี่สิบ ร้อย โอ้ สี่ร้อยกว่าโอ้
กระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยผลปฏิบัติการหน่วยแพทย์กู้ชีพในการดูแลสุขภาพผู้ชุมนุมทางการเมือง ทั้งในพื้นที่กรุงเทพมหานครและถนนอักษะจังหวัดนครปฐม พบว่าผู้ชุมนุมที่ถนนอักษะป่วยจากโรคประจำตัวกำเริบ เช่นโรคลมชัก เบาหวาน หัวใจ และท้องร่วง รวมทั้งหมด สิบเอ็ด คน โดยแพทย์ได้รับการ โดยแพทย์ได้รับคนป่วยไว้รักษาตัวในโรงพยาบาลนครปฐมจำนวนหนึ่งคน ด้วยอาการโรคหัวใจนะคะ โดยขณะนี้ปลอดภัยแล้วขณะที่สรุปสถานการณ์การชุมนุมการเมืองตั้งแต่วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จนถึง สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีผู้บาดเจ็บรวม แปดร้อยสี่ คน เสียชีวิต ยี่สิบห้า คน และยังคงนอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาล แปด คน ซึ่งเป็นผู้บาดเจ็บในเขตกรุงเทพมหานครทั้งหมดค่ะ กลุ่มก่อการร้ายตาลิบันในอัฟกานิสถานเปิดฉากโจมตีครั้งใหญ่ในช่วงฤดูใบไม้ผลิเมื่อวันจันทร์นะคะ หลังจากที่หัวหน้ากลุ่มตาลิบันนั้นได้ประกาศจุดยืนในการโจมตีสถานที่ราชการและฐานทัพของฐานสหรัฐเมื่อสัปดาห์ก่อนกองกำลังหัวรุนแรงบุกกระทรวงยุติธรรมในเมืองจาลาลาบัดทางตอนใต้ของกรุงคาบูและสนามบินสองแห่งในกรุงคาบูและบากรัมที่เป็นฐานทัพใหญ่ขององค์กรสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือนาโตประจำอัฟกานิสถานด้วยอาวุธร้ายแรงรวมถึงระเบิดพลีชีพทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สิบ รายในการโจมตีเพียงหนึ่งวันขณะที่มีผู้บาดเจ็บเบื้องต้น แปด รายส่วนใหญ่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจพนักงานของรัฐรวมถึงผู้บริสุทธิ์ที่อยู่ในพื้นที่ค่ะ ติดตามข่าวได้อีกครั้งนะคะในช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาใน สามหกห้า Breaking News ค่ะ